ครูซอมองว่าระหว่างสินค้านะกับตัวคนขายอะไรเป็นปัจจัยสำคัญให้ลูกค้าซื้อมากกว่ากัน
โอ้โห อันนี้ตอบง่ายมากเลยนะครูว่าคนขายสำคัญ
อืม อืม
สินค้ายุคนี้บางทีคนเขาไม่ได้ซื้อเพราะสินค้าด้วยซ้ำแต่เขาซื้อเพราะว่าเพราะคุณอะ
อืม
เคยได้ยินคำนี้ไหมคะเขาบอกว่า people buy people first product second
อืม
หมายถึงว่าคนซื้อคนก่อนซื้อของด้วยซ้ำ
อ่า
ถูกไหมฮะถ้าวันนี้คุณน่าเชื่อถือ คุณเล่าเรื่องเก่ง คุณบุคลิกดี พูดได้โอ้โหมันมีหลายปัจจัยของการเป็นนักขายค่ะสินค้ามาทีหลังยังได้เลย ถูกไหมฮะมันถึงเกิดยุคที่อ่ะถ้าเราพูดกันตรงๆข่าวหลายๆหลายๆข่าวที่เราเห็นกันพวกแบบบริษัทขายตรงต่างๆที่อันนี้เราพูดในแง่เชิง
ค่ะ
negative นะแต่จริงๆไม่อยากให้ทำนะฮะที่บางคนแบบว่า
อืม
มาขายของว่าขายความสำเร็จอะเห็นไหมฮะอ่าแต่ว่ายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าขายสินค้าคืออะไร
อืม
แต่ฉันซื้อแล้วฉันมาเป็นสมาชิกเพราะว่าฉันเชื่อเธอ
อืม
ถูกไหมฮะแต่วันนี้เราไม่ได้บอกว่าคุณต้องเป็นแบบนั้น เราสามารถมีสินค้าที่ดี บวกกับบุคลิกภาพของนักขายที่ดีด้วย นะคะอันนี้
อืม
ยังไงก็เลิศ